อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเท่านั้น อีกนิดเดียวเท่านั้นเอ้ยโหหยุดหยุดเฉย อีกนิดเดียวเราจะรอดแล้ว เราจะรอดแล้ว หมดเวลา โอ้โหกราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla TV ด้วยนะครับ วันนี้พี่ก็จะมารีวิวโหมดใหม่นะครับโหมดเหมือนกับซีรีส์ใน Netflix ครับ Squid Game นะครับผมซึ่งมันเป็นซีรีส์ใน Netflix นะครับ ซึ่งก็โอเคอยู่ก็คือสำหรับน้องๆที่เข้าใจก็คือ เอ อี ไอ โอ ยู หยุดใช่ไหมครับผมก็คือซีรีส์เรื่องนี้เลยครับ Squid Game นะครับผมซึ่งจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยก็คือเป็นเกมผู้เล่นวิ่งอยู่ในห้องห้องหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีตัวการ์ตูน คือนับนะครับผมแต่ Free Fire จะดัดแปลงก็คือเหมือนแบบเป็นการ collab นะครับผมเหมือนแบบก็คือเหมือนกันแหละ ก็คือเป็นรูปแบบเกมเดียวกันก็คือเอาผู้เล่นเข้าไปในห้องนะครับผม เมื่อเข้าไปเสร็จแล้วก็ยืนเรียงแถวครับ แล้วก็วิ่งนะครับ ให้ถึงเส้นชัยก่อน ใครแล้วสำหรับคนที่วิ่งครับ แล้วเมื่อตุ๊กตาหรือพวกตัวหุ่นยนต์หันมาเห็นเราแล้วเราไม่ขยับก็คือรอด แต่ถ้าเกิดใครขยับก็คือตายนะครับผมก็ประมาณนี้เลย ตุ๊กตาก็คืออ่ะหุ่นยนต์ก็คือตุ๊กตานั่นแหละอ่ะก็คือมันจะอยู่งี้ครับ พอมันร้องเพลงเสร็จ มันจะหันมาปึ้ม ถ้าเกิดเราอยู่นิ่งๆ เราก็จะรอดนะครับ ก็จะเป็นสีเขียว แต่ถ้าเกิดใครที่ขยับปุ๊บก็คือตายนะครับผมก็ประมาณนี้เลย กฎของเกมนี้ก็คือห้ามขยับเมื่อหันมานะครับผมก็ประมาณนี้เลย และสำหรับคนที่ยังไม่ได้เล่นนะครับ ผมก็ขอแนะนำนะครับ กดเข้ามาตรงนี้นะครับ ผมกดเข้ามาตรงโหมดนะครับผมแล้วก็เลื่อนหา Red Light Green Light นะครับผมซึ่งสำหรับคนที่ไม่มีขอแนะนำให้เข้าไปที่Play Store กดอัปโหลดอัปเดตนะครับผมอัปเดตก็จะได้มานะครับ Red Light Green Light นะครับก็เกิดเป็นการอัปเดตแล้วก็จะได้โหมดนี้เข้ามาเล่นนะครับผมสนุกเลยนะครับผมจนถึงวันที่ 26 เลยนะครับผมยาวๆไปเลยครับโหมดนี้นะ ถือว่าสนุกมากเลย จากตุ๊กตาเด็กกลายเป็นตุ๊กตากระต่ายนะครับน่ากลัวกันเลยทีเดียวนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวพี่ไปลองเล่นให้ดูก่อนเลยนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วเข้าไปนะครับ สามารถเล่นคู่ได้หรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้นะแต่พี่ชอบโซโล่นะไปไหนก็ไปคนเดียวนะครับผมก็ประมาณนี้เลยหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับผมเป็นห้องเหมือนกรงเหมือนเกม ก็คือเป็นเกมที่เราจะต้องมีทั้งหมด 48 47 คนประมาณนี้แหละ วิ่งให้ถึงต้นไม้ให้เร็วที่สุดนะครับผมก็คือมีเวลาประมาณ 1 นาทีกว่าๆ1 นาทีครึ่งอ่ะไปก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวลองดูถ้าเกิดขยับมันตายจริงไหมตายจริง ๆ ครับผมโอ้โห อันนี้แค่ลองเซิร์ฟๆนะครับผมก็แค่ขยับนิดเดียวคือตายเลยเมื่อมันหันมานะครับผมก็คือตายจริง ๆ นะครับผมก็คือเราจะเป็นผู้แพ้ทันทีเลยโหตายทีนึงเยอะมากนะครับผมมาเดี๋ยวเราลองมาเล่นจริง ๆ สักตาสองตาดีกว่าดูสิครับผมว่าจะรอดหรือร่วงครับผมกับเกม Squid Game Free Fire นะครับผมถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับโหมด Red Light Green Light นะครับผมมาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผมมา มาแล้วตาที่2นะครับผมก็คือพี่จะตั้งใจเล่นนะครับผม คือเทคนิคก็คือฟังเสียงนะครับผมแต่เกิดเราไม่ใจพอก็คือไปให้เร็วที่สุดนะครับเมื่อมันร้องเพลงแล้วปุ๊บคือเราหยุดเลยนะครับผมคือมันจะหันมาด้วยความเร็วโอเคเดี๋ยวลองดูนะครับผมปึ๊บปึ๊บโอ้โหตายต่อหน้าต่อตาตายเกลื่อนเลยโอ้โหตายเป็นแผงอ้าวคนที่ขยับเฉยก็คือเมื่อมันหันมาคือหยุดเลยถ้าเกิดเราไม่มั่นใจก็คือหยุดก่อนก็ได้นะครับผมก็รอดนะครับผมจะช้าหรือเร็วก็ หยุดไว้ก่อนก็ได้ครับแต่คือเราต้องดูเวลาด้วยนะครับผมเดี๋ยวดูก่อนไม่นะโอ้โหทุกคนวิ่งเร็วมากอ่ะคือพี่กลัวไงคือพี่เพิ่งเล่นตาแรกไงพี่กลัวไง ทุกคนไปครึ่งแมปแล้วว่าพี่ยังอยู่แค่ต้นๆเองอ่ะดูดิพี่ขยับนิดเดียวแบบผมกลัว กลัวมากเลยพี่กลัวเว้ยพี่กลัวเมื่อกี้คือแค่ลองเดินมันตายเลยไงคือแค่ขยับคือตายอ่ะ โคตรยากบอกเลย ดูดิดูดิพี่กลัวว่ะ จะรอดไหมวะ จะรอดไหมวะ มันไม่ทันเวลาแน่เลยมันเหลือ38วิสุดท้ายแล้วว่ะดูดิพี่กลัวว่ะพี่ไม่รอดแน่เลยว่ะโอ้โหไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่นอีกตาหนึ่งนะครับผมก็คือเราลองมาเรียนรู้ก่อนนะครับผมมันร้องเพลงแป๊บเดียวมันก็หยุดแล้วว่ะดูดิดูดิ ลุ้นลุ้นลุ้นสำหรับน้องๆที่เล่นนะครับผมผ่านกี่นาทีบอกเม้นมาบอกพี่หน่อยแต่พี่ไม่น่ารอดว่ะพี่ดูแล้วดูดิดูดิเขา15วิสุดท้ายแล้วอะ โอ้โหตายแน่เลยแล้วลอกหนึ่งจากหนึ่ง9วิสุดท้ายนะครับผมพี่จะวิ่งรวดเดียวเลยรอดไหมรอดไหมรอดไหม มันหันมาก่อนนะครับผมโอ้โหน่าเสียดายไม่เป็นไร ได้ที่10นะครับผมก็ตายก่อนนะครับผมมาเดี๋ยวลองเล่นตาใหม่ครับตานี้เอาจริงนะครับผมบอกเลยนะครับผมตานี้เอาจริงนะครับผมดูจะกี่ตาก็ต้องชนะสักตาแหละวะโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผมเพื่อเงินรางวัลที่ดีที่สุดนะครับผม โอ้โห นี่หยุด โอ้โหตายเกลื่อนเลย <laughs> ตายเกลื่อนเลยตายเกลื่อนเลยวิ่งเลยพี่ไม่สนหรอกหยุดก่อน หุยรู้สึกตานี้ตายน้อยนะครับผมเงินรางวัลรอเราอยู่นะครับผมโอ้โหหมายเลข1 1 1 1 1 2 3 4 5ตายห่าหมดเลยนะครับ <laughs> ก็ยังมีความกลัวอยู่ในใจนะครับผมโอ้โหตายดูดิตายต่อหน้าต่อตาดูดิ <laughs> คนน่ากลัวคือเอาคนนั้นขยับเฉย <laughs> ขยับก็คือตายนะครับผม โอ้โหตายเป็นแผล <laughs> รู้สึกตายหมดเลยอ่ะไอ้พวกที่วิ่งไปเมื่อกี้เนี่ยตายเป็นแผงเลย <laughs> หยุด กลัว โอ้โหเมื่อกี้นักวิ่งต่อนี่น่าจะได้เยอะอยู่นะโอเคโอเคเมื่อกี้ตายเป็นแผงเลยเห็นปะโอ้โห ตายเกือบหมดแมปอ่ะโอ้โหเราใจเย็นไว้ก่อนเวลาเหลือเยอะเอ้ยดูดีไม่ได้แดกหรอกบอกเลยเงินรางวัลต้องเป็นของเราไอ้กระต่าย <laughs> ไปสนุกดีว่ะ เอ้ยอ้าวจะถึงอยู่แล้วตายเฉยเพื่อนอุ้ย <laughs> เฮ้ยสนุกดีว่ะเอ้ยอุ้ย10 วิสุดท้าย10 วิสุดท้ายกระโดดกระโดดปิ้วเรียบร้อยนะครับผมรอดแล้ว เดี๋ยวเรามารอดูเพื่อนนะครับ ไม่นะเพื่อนเร็วอีก4 วิสุดท้าย เรารออยู่เพื่อนเพื่อน เพื่อนตายจ้อยนะครับผม <laughs> ได้ที่5นะครับ สนุกดีนะครับผมตื่นเต้นดีนะครับกับโหมด Red Light Green Light นะครับผมใน Free Fire คนที่ไม่มีสามารถอัปเดตได้เลยนะครับ นี่เลยคือโหมดนี้เลยโหมดเสื้อส้มๆวิ่งนะครับ สนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับ บอกเลยงานนี้ มันเลยสนุกและตื่นเต้นนะครับผมโหมดอยู่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเล่นได้เลย อยู่จนถึงวันที่ 26 นะครับผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับวีนอมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมทุกคนก็น่าจะได้ครบหมดแล้วนะครับผมก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ ก็ไม่ต้องอะไรมากมายก็คือได้ครบกันหมดแล้ว แล้วที่สิ่งสำคัญนะครับ กิจกรรมที่กำลังจะมาอีกก็คือ เดี๋ยวจะมีทางด้านของโปรลีกแล้วก็ กิจกรรมปาร์ตี้ฮาโลวีนนะครับ ก็มีชุดอะไรบ้างก็ไปดูทางด้านของ คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมพี่สอนไว้หมดแล้วว่ามีชุดอะไรมั่งแล้วก็ Free Fire Pro League นะครับผมนี่เลย ก็จะได้กล่อง skin ปืนทั้งหมด 70 กล่องนะครับผมบอกเลยไม่ธรรมดานะครับผม ไม่ธรรมดาเลยนะ ก็คือทั้งหมด 70 กล่องนะครับผมก็คือ อาจจะได้ถาวรเยอะนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วย อย่าลืมไปเล่นครับโหมด Red Light Green Light สนุกดีนะครับผมก็อย่าลืมไปเล่นกันอยู่ตรงนี้นะครับผมเจอคลิปต่อไปครับผม